ต่อกับคุณเสวตกรนะครับผู้สื่อข่าวของ
ฮ่า จะบ้านอย่างนี้ข้างนอกน่ากลัวและมืดชะมัดเลย
จะรายงานจากที่หัวหินทราบครับสวัสดีครับคุณเสวตครับ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ฮ่า
สวัสดีครับ ครับเชิญเลยครับ ครับผม ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ได้มี พระสงฆ์นิกรหลายหมื่นคนนะครับเดินทางมาที่อำเภอหัวหินนะครับเพื่อ
ทำไงดีอ่ะ
ชมพระบารมีนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ที่ เสด็จพระราชดำเนินนะครับโดยรถยนต์พระที่นั่งนะครับจากพระตำหนักสวนสุขนะครับเมื่อไปยังศาลาราช
กลับไปบ้านตอนนี้ก็ไม่ได้
สมาคมวังประมวลนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่ง ชาวบ้าน
ช่วยด้วยค่ะ
ได้เดินทางมาตั้งแต่ในช่วงเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับก็เริ่มมีการจับจองที่นั่งกันนะครับ
มีบ้านแถวนี้ไหมเนี่ย
มีการเตรียมกันแล้วก็จับจองที่นั่งกัน
วันนี้แต่งตัว
แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็นอนกันนะครับที่บริเวณ
ไม่น่าแต่งตัวงี้มาข้างนอกเลยอ่ะ
หน้าวังไกลกังวลนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับแล้วก็ในช่วงเช้ามี พระสงฆ์นิกรเดินทางมาถึงหัวหินเป็นจำนวนมากนะครับเรียกว่า
ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยไม่น่าหนีออกมาเลย
ไป ทุกถนนทุกเส้นทางนะครับมีแต่ พระสงฆ์นิกรนะครับใส่เสื้อเหลืองนะครับ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
แล้วก็
ช่วยด้วย
พร้อมทั้งถือธงชาตินะครับธง
ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ค่ะ
ปต
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นะครับเพื่อที่จะ มารวมนะครับมารวมตัวกันเพื่อที่จะ ชมพระบารมีนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ได้
มีอะไรให้พี่ช่วยหรือจ๊ะน้องจ๋า
เดินทางนะครับ ที่ได้เสด็จพระราชดำเนิน
ออกไปนะ
ในวันนี้นะครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
แล้วบรรยากาศในตัวเมืองหัวหินนี่เป็นยังไงครับความเดือดร้อนความตื่นเต้นของพี่น้องประชาชน
มานี่มาจู บออกไป ฉันไม่อยากยุ่งกับนายหรอกนะ
ครับชาวหัวหินเนี่ยมีการเตรียมตัว
ออกไป
มาเป็นเวลารอมเดือนนะครับเพราะว่าหลังจาก
น้องแต่เจอ
ทราบว่า
เอื้อมมือมา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จ
ไม่
พระราชดำเนิน
ฉันจะไม่มีวันให้นายจับตัวฉันได้หรอกนะ
มาตกพระตำหนักสวนสุขไปศาลาราชนะครับ
ออกไป
สมาคมนะครับก็ มีความสุขตัวมากนะครับแล้วก็
เอ้ย ช่วยด้ว
เป็น เรียกว่าท่านวีระปีมหาตระกูลมาผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกว่าให้พี่น้องชาวหัวหินเนี่ย
ย ออกไปนะอย่าจับฉันอย่าจับต้องตัวฉัน
และก็ชาวประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับก็ มีการดูแลนะครับผู้ที่เดินทางมาเป็นอย่างดีด้วยกัน
โอ๊ย แม่
โดย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ในวันนี้นะก็จะ
ลูกเป็นไงบ้าง
มีการจัด ที่จอดรถไว้หลายจุดด้วยกันนะครับก็
ตายดีไหมลูก ไม่ค่ะแม่มีคนตามหนูมา
ระยะ นะครับแล้วก็
ใคร
นั้นก็จะมีรถนะครับ
หลบไปนะ
ที่ ทางเทศบาล
แกหลบไปออกไปฉันอีกสองคนฉัน
เมืองเนี่ยจะมีการจัดรถ
ตีเท้า
รับส่งฟรีนะครับให้กับผู้เดินทางที่จะ เดินทางต่อไปยัง
อ้า
บริเวณหน้าวังแดง
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ก็ ไม่ขึ้นรถนะครับรอที่จะ
เป็นไงบ้างลูก โอ้ยเหรออยู่หนีจากบ้านคนเดียวก็ใจไหม
ในระยะทาง ยาวไปจากไป
ค่ะแม่
3 กิโลเมตรก็เนี่ย
ขอโทษนะคะแม่หนูก็ ไม่เป็นไรลูกไม่ร้องนะ
พสงนิกรที่ไปเข้าเฝ้านี่ไม่เฉพาะแค่คนไทยเท่านั้นนะครับยังมี
หนูจะไม่หนีออกจากบ้านอีกค่ะแม่
ชาวต่างชาติด้วยใช่ไหม
ครับชาวต่างชาติก็เยอะนะครับ
โอเค
พร้อมทั้ง ถือธงชาติไทยแล้วก็ คุณพบรนะครับ ด้วยนะครับ
ไม่ร้องนะไม่ร้อง
นี่ก็ เป็นที่ประทับใจ
ค่ะแม่
ของชาวไทยและก็ชาวต่างชาติในวันนี้นะครับ
กลับบ้านเถอะลูก
เห็นว่าที่พักเมื่อคืนนี้ที่โรงแรม
เป็นไงล่ะหนีออกจากบ้าน
ต่างๆ เต็มหมดเลยหรือเปล่าครับ
พี่คะ
ใน โรงแรมที่หัวหินเนี่ยถูกจองล่วงหน้า
พี่แคทเธอรีนไม่รู้หรอกค่ะ
มาประมาณเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ
คาร่าพี่รู้
เขาเรียกว่าค่อนข้างจะเต็มนะครับ
คาร่า
ก็ถือว่าในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทำให้ พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้ทราบว่า
หนูขอโทษนะคะพี่หนูดีดออกจากบ้าน
หัวหินเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ก็มีความสำคัญนะครับ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะ
เพราะว่าเป็น
ไปอาบน้ำไปล้างความชั่วออกให้หมด
มีวังเป็นเมือง มีเที่ยว
ค่ะแม่
ด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จพระราชดำเนินมาแปรพระราชฐานมาประทับอยู่ที่วังประเวนแห่งนี้
พี่ ฉันจะไม่หนีออกจากบ้านอีกต่อไปแล้ว
นิกรก็ไปร่วมถวายพระพรไปร่วมชื่นชมพระบารมีนะครับขอบคุณมากครับคุณคุณสวัสดิ์
ฉันจะไปอาบน้ำกันนะอย่ามองฉันล่ะบ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับ
คุณเสวต เสวตธรรมกรนะครับผู้สื่อข่าว INN รายงานนะครับที่ได้เข้าไป
เป็นไงคะละครสั้นน่ารักนะแต่ไม่ได้ค่ะบ๊ายบาย
ได้ บรรยากาศในที่พักเลยนะครับแล้วก็ประสบนิกร บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะครับ